เล่าที่มาที่ไปของหมวกอันนี้นะครับว่าทำไมพี่ถึงเลือกที่จะปริ้นสิ่งนี้ขึ้นมา
คือตอนนี้ผมอะหลุดเข้าไปอยู่อีกโลกหนึ่งเลยเว้ยโลกนั้นมีชื่อว่าโลกของการพิมพ์3มิติวันๆจูนเครื่อง3มิติอย่างเดียวเลยอะ
ผมเห็นคุณจูนมากี่ปีแล้วเนี่ย <laughs> คุณยังจูนไม่เสร็จสักทีนึง
ยังจูนไม่เสร็จเลยอ่ะนี่ขนาดผมซื้อเครื่องใหม่อ่ะในวันที่ได้ไอ้เครื่องใหม่มานั่นน่ะตอนแรกเราก็แบบเฮ้ยมันพิมพ์ชิ้นเล็กๆเฮ้ยมันสวยมากเลยว่ะมันใช้ได้เลยมันไม่ต้องจูนอะไรต่อละผมก็เลยอยากที่จะแบบ ทดสอบ limit ของความรู้ของตัวเราเองและของเครื่อง ว่าแบบเฮ้ยเราจะพิมพ์งานชิ้นใหญ่ๆได้ป่าวะ
up scale ดู
ใช่อยากลองพิมพ์อะไรใหญ่ๆดูบ้างโมเดลเนี้ยมาจาก user ที่ชื่อว่า Box and Loop นะเนี่ยผมเปิดเขาอยู่ใน Thingiverse คือในโลกของนักพิมพ์3มิตินักดีไซเนอร์ทั้งหลายเนี่ยมันจะมีฝั่ง Open Source ด้วยนะฝั่งที่แบบเฮ้ยฉันประดิษฐ์อะไรออกมาได้เนี่ยฉันก็จะไปแชร์ออนไลน์อันนี้คือหนึ่งในสิ่งที่เขาทำไฟล์แจกแต่ก็ไม่ได้แปลว่าเราสามารถพิมพ์ขายได้นะ
เอาไอเดียคนอื่นมาขายแล้วอันนี้
ใช่ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าไอ้ user Box and Loop คนนี้ตัวเขาเองอ่ะถ้าเขาขายเขาจะโดนลิขสิทธิ์มาเวลหรือเปล่า คือมันเป็นลิขสิทธิ์หลายชั้นมากอะ ตอนพิมพ์เสร็จมันก็จะมี support ก็แกะแกะออกแล้วผมก็เปิด instruction ดูไงว่ามันต้องทำอะไรบ้างปรากฏโอ้โหมันต้องทำสีทำอะไรหลายอย่างเลยก็เลยมอบหน้าที่ให้ทีมงานทำต่อ
ก็ไม่มีอะไรพลาสติกก็คือเวลาพิมพ์มาแล้วมันจะเป็น layer layer ใช่ไหมครับเหมือนขั้นบันไดเล็กๆด้วยความเป็นหมวก Iron Man เนี่ยมันจะเป็นเหล็กเป็นความเป็นโลหะ
อ๋อโลหะ
metallic มันก็ต้องเรียบเนียนใสกิ้งใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นผมต้องทำให้ไอความเป็นพลาสติกเนี่ยหายไปโดยการเอากระดาษทรายมาขัดซึ่งก็ได้เท่านี้นะครับ <laughs> ยังไม่ได้เนียนเท่าไหร่
คือเอาจริงพอเอามือสัมผัสมันก็เรียบแล้วนะแต่ว่ามัน
texture ของมันเวลาเรามองอ่ะเรายังจะเห็นมันเป็นเส้นๆอยู่มีความเป็นพลาสติกอยู่นิดนึงนะครับถ้าใช้เวลาในการขัดมากกว่านี้มันอาจจะเนียนกริบ
เอาจริงๆแล้วหลังจากที่พอเวลาที่คุณพ่นสีเสร็จอ่ะผมก็ไปนั่งศึกษาเพิ่มเติมปรากฏว่ามันมีวิธีทำให้มันเรียบเว้ยแบบหลายวิธีเลยไม่ว่าจะเป็นแบบทำเป็นห้องขึ้นมาแล้วก็พ่นสารเคมีอะไรสักอย่างเข้าไปเพื่อให้มันแบบเรียบเนียน
พลาสติกละลายเรียบเนียน
พลาสติก ละลายนิดนึงอะไรเงี้ยเอาเป็นสารเคมีพลาสติกเรซินแล้วก็ทาพอเวลามันโดนรังสี UV มันก็จะแข็งตัวเรียบเนียนแบบเข้าไปในหลุมอ่ะ
เติมเป็นการเติมเข้าไป
เติมเป็นการเติมใช่ก็มีหลายวิธีที่แบบกว่าที่เราจะรู้อ่ะก็คือเราทำไปไกลแล้วไง ใช่ไหม
ก็ไปซื้อสีมาพ่นเป็นสีของทามิยาคัลเลอร์มันคือสีสำหรับพ่นของเล่นเหรอ
สีพ่นพวกแบบว่าโมเดลพลาสติกใช่ไหม
ก็
แพงเลยนี่ใช่ป่ะ
ขวดละ240อ่ะ
โอ้โหคุณซื้อมากี่คนเนี่ย
7กระป๋อง
1,400อ่ะ
ประมาณนั้น
สีอย่างเดียวก็ 1,400 แล้วอ่ะแต่เอาจริงๆว่าดูดีเลยนะสีเนี่ยดูถือว่าโอเคเลยเท่ดี
<laughs> ขั้นตอนต่อไปก็เราต้องเชื่อมแต่ละชิ้นส่วนติดกันด้วยสกรูนะครับอันนี้ผมก็ใช้M1.7 นะครับน็อตมันก็จะขนาดใหญ่กว่าที่สเปคของ Iron Man ที่ต้องการมันก็เลยจะมีรอยโผล่มาบ้างมีอะไรไม่ค่อยเรียบร้อยบ้างครับ
มองไกลๆไม่รู้เลยมองไกลๆดูเหมือนแบบเอ้ยโอ้ Iron Man นี่มันเพิ่งไปต่อยกับธานอสมามันแบบ มีร่องรอยนิดหน่อย
ขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็เริ่มใส่ servo แล้วก็คือว่าหลังจากที่เริ่ม test servo เนี่ยมันยัง setting ผิดอยู่ครับมันยังแบบหน้ากากตีหน้าคนใส่บ้างหน้ากากเปิดมั่วบ้างอะไรอย่างงี้
ไม่รู้มันเป็นอะไรเราก็เลยต้องหาแบบวิธีแก้ทีละจุดว่าเฮ้ยมันเป็นที่ servo ป่าววะมันเป็นที่แกนหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราก็แก้ไปทีละปัญหาหนึ่งในปัญหาที่เจอก็คือว่าในโมเดลเนี้ยพอคลิปที่เขาประกอบอ่ะอยู่เขามีแบบลูกปืนอันจิ๋วมากอ่ะเป็นลูกปืนอันจิ๋วแล้วแบบเฮ้ยใครจะไปหาลูกปืนจิ๋วขนาดนั้นได้ที่ไหนวะผมก็เลยพิมพ์ขึ้นมาชิ้นนึงแล้วก็ใส่เข้าไปแทนที่เลยเลยอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ไอ้ตัวเนี้ยมันไม่ลื่นอย่างที่มันควรมันอาจจะแบบวู้วู้อาจจะลื่นเลยก็ได้นะแต่ว่าเราดันใช้แบบ พลาสติกไง
เฮ้ยแต่ work นะมันก็ใช้การได้นะครับ
ในสเปคเขาอ่ะเขาอยากให้ใช้ถ่าน AA 3 ก้อนแล้วก็มีสวิตช์ด้วยให้ไฟเข้าวงจรหรือไม่เข้าวงจรไงแล้วผมก็เลยแบบเอ้ย ทำไมเราต้องทำอย่างไง <laughs> มันยุ่งยากวะผมก็เลยต่อ power bank ตรงเข้าไปในแผงวงจรเลยแล้วก็ออกมา <laughs> แล้วก็ออกมาเป็นรู USB อย่างนี้แทนมันจะได้ใช้ง่ายๆ
โทนี่สตาร์กต้องมาดูงาน
ใช่
<laughs>
แล้วผมมันก็ใช้ได้นะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ในอนาคตนะผมจะเปลี่ยนบอร์ดให้มันแบบเป็นไซส์นาโนแล้วก็ใส่เข้าไว้ที่คาง รวมกับแบตรวมทุกอย่างอยู่ที่คางให้หมดเลยแล้วพอเวลาเปิดก็แบบเอามือใส่เข้าไปฟึบแล้วมันก็จะแบบ สวัสดีครับ อ๋อบ๊ายบาย อะไรอย่างงี้ซึ่งอนาคตอ่ะไอเครื่องพิมพ์3มิติเครื่องใหม่ที่สั่งไปอ่ะมันเป็นเครื่องที่มันจะใช้คอมพิวเตอร์เป็นตัวคุมมันจะละเอียดขึ้นไปอีก
คุณซื้อไปเท่าไหร่
ผมจ่ายไปโห 3-4 หมื่นจำราคาไปไม่ได้
มันก็พอเครื่องฟูซ่าเลยเนี่ยสีส้มอ่ะ
ใช่ใช่พอๆกันเลยแต่ว่ามัน ไม่เหมือนกันตรงที่ว่าสั่งรอบเนี้ยมันจะมาแต่แบบชิ้นอะไรอ่ะ
ก็เหมือนฟูซ่านี่
ไม่เหมือนอีกมันเป็นบริษัทเว้ยพูซ่าเป็นบริษัทอันนี้ไม่ใช่บริษัทไม่มีผลกำไรใดๆทั้งสิ้นมันชื่อว่า Voron เว้ยก็คือว่ามันมีกลุ่มคนกลุ่มคนหนึ่งแล้วกันที่เขารู้สึกว่าเฮ้ยเขาอยากได้ปรินเตอร์ที่มันดีมากๆเลยอะที่มันแบบมันไม่เสียบ่อยมันพิมพ์ไวมันดูแลง่ายแต่ในท้องตลาดไม่มีขายอะเรามาทำเองกันไหมเรามาดีไซน์เองสร้างกันเองอะไรเงี้ยมันก็เลยเริ่มมาเป็นกลุ่ม Voron
จริงๆผมว่ามันก็เหมือนองค์กรองค์กรหนึ่งอยู่ดีอะใช่ไหมพูซ่าก็คือองค์กรองค์กรหนึ่งวอลลอนก็เป็นอีกองค์กรหนึ่ง
ใช่แต่พูซ่าทำกำไรไงอันนี้ไม่ทำกำไรไง
คือไงเขาอุปกรณ์มารวมๆกันแล้วก็เอามาขายให้พี่โดยไม่เอากำไรอย่างเงี้ย
เขาไม่ขายด้วยซ้ำเขาแค่แจกไฟล์บนอินเทอร์เน็ตว่าถ้าคุณอยากสร้างเครื่องปริ้นเครื่องนี้นะคุณต้องไปหามอเตอร์รุ่นประมาณนี้มาคุณต้องไปหาล้อเลื่อนประมาณนี้มาคุณต้องหาน็อตประมาณนี้มามันก็จะมีสิ่งที่คุณต้องไปตามหามาทั้งหมดเนี่ยเขาเรียกว่า BOM Bill of Material การที่คุณจะประกอบสิ่งนี้คุณต้องใช้อะไรบ้าง
และราคามันก็อยู่ที่ประมาณ3-4 หมื่นของอุปกรณ์ทั้งหมด
ใช่แค่อุปกรณ์อย่างเดียวอ่ะก็ 3-4 หมื่นแล้วอ่ะถ้าเกิดคุณประกอบไม่ได้เลยมันก็จะกลายเป็นเศษเหล็กที่ราคา 3-4 หมื่น แต่ถ้าเกิดประกอบสำเร็จมันจะกลายเป็นปรินเตอร์ที่ราคาหลักแสน
อื
เนี่ยที่พิมพ์ก็คือชิ้นส่วนโบรอนทั้งนั้นนะข้างหลังอะคือมันละเอียดขนาดนี้เลยเว้ย อ่ะยกตัวอย่าง เนี่ย เราต้องพิมพ์น็อตออกมา
พิมพ์ไอ้ตรงเกลียวของมันขึ้นมาเองเลยใช่ไหม
ใช่ใช่เพื่อจะเช็คว่าเครื่องพิมพ์เราอ่ะมันแม่นขนาดนั้นหรือเปล่าถ้าเกิดมันพิมพ์เกลียวได้แล้วมันใส่ได้มันไม่แน่นไปหรือหลวมไปอ่ะก็แปลว่าเครื่องเรานี่แบบ จูนได้ดีแล้วแล้วตอนนี้เครื่องผมยังจูนได้ไม่ดีพอเดี๋ยวมันต้องอีกนิดนึงอ๋อมีอย่างนึงที่ผมอยากบอกเพิ่มก็คือว่ามันใส่ไม่ได้นะรู้ใช่ไหม
ตอนนี้มันยังใส่ไม่ได้เพราะว่า power bank ใหญ่เกิน ไอ้บอร์ดก็ใหญ่เกิน
ลองพยายามไหม
โอ้โห
ได้ปะ
ก็ได้แหละก็ได้
อันนี้คือ thumbnail ยังไม่กดนะเพราะกดไม่รู้มันจะหลุดหรือเปล่ากลัวมันหลุดมากเลย
อันนี้เดี๋ยวจะปิดคลิปด้วยการ กดให้คนดูดูนะครับว่าจะเป็นยังไง
I am Iron Man เอ้ย
ไม่บาดเจ็บใดๆนะครับ
เอ้ย